สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้ป้ากระปี๋สิมา อุ๊ย ป้ากระปี๋สิมาเฮ็ดข้าวผัดแหนมเนาะค่ะ โอ้ย อันเตะตะขา ป้ากระปี๋สิมาเฮ็ดข้าวผัดแหนมสู่ท่านผู้ชม และเอฟซีเบิ่งเนาะค่ะ ข้าวผัดแหนมสไตล์ป้ากระปี๋เด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งได้ค่ะ ค่ะ อ่ะ ป้ากระปี๋เอา นี่เด้อค่ะ เอาน้ำมันขึ้นตั้งแล้ว ค่ะ น้ำมันขึ้นตั้ง ตั้งน้ำมัน ข้าวเฮาใส่เครื่องปรุงเด้อค่ะ นี่ พริกไทย เหยาะไปหน่อยหนึ่ง คุณยายสมจิตบ่กินเผ็ดค่ะ น้ำตาล เราต้องตักน้ำตาล น้ำตาลใส่ไปหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็เกลือ ข้าวผัดเกลือเด้อ เกลือ ชูรส เนาะ นี่ป้ากระปี๋ใส่ไปแล้วเด้อค่ะ มีเกลือ น้ำตาล ชูรส พริกไทยค่ะ นี่คือเครื่องปรุง เฮาใส่ไปนี่เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวป้ากระปี๋ก็สิต่อยไข่ใส่เด้อค่ะ ทีนี้ป้ากระปี๋ร่อนกระทะบ่ไหวละ ร่อนได้นิดๆ หน่อยๆ สังขารบ่เอื้ออำนวยละ ถ้าเป็นสมัยตะกี้นะ เนี่ย สบาย นี่ บ่ได้แล้ว บ่ได้จ้า เฮาผัดไข่นี่บ่ต้องสุกมาก สุกจัก 70-80% ค่ะ แล้วก็ลงไป คลุกกับข้าว ข้าวผัดเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอันรสจัด รสพอดี รสนัวหยังเด้อค่ะ ข้าวผัดเขาจะกินกับพริกน้ำปลา คันมันจืดไปเขาสามารถเอาพริกน้ำปลาใส่ได้ ก็คือเฮาเฮ็ดรสอ่อนๆ เอาไว้ ข้าวผัดมื้อนี้มันจะเป็นอาหารจีนค่ะ นี่ ป้าปีบ่สามารถสิร่อนกระทะ ยกกระทะได้เด้อค่ะเด้อ ป้าปีต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย เฮาเติมแม็กกี้ลงไปนำจักหน่อยได้เลยค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวนิดหนึ่งได้ ให้มันหอม โอ้ ตาย ตาย ยกบ่ไหวแล้วค่ะ บ่ไหวแล้ว ด้วยวัยที่แก่ชรา ด้วยกาลเวลาที่เนิ่นนาน บ่ได้ยก ค่ะ นี่ โอ้ บ่ได้เด้อค่ะ ด้วยวัยที่แก่ชรา ด้วยกาลเวลาที่เนิ่นนาน ร่อนกระทะบ่ได้ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดเฮา ผู้ถ่ายให้เนาะ ป้าก็
ลุงถามจริง ลุงเห่าเป็นไหม ลุงเห่า
พี่ดุง มาเบิ่งของเจ้าเอาหลายปานใด
ฮะ
เจ้าแค่นี้พอบ่
โอ้ย ข่อยมันเยอะหรอก
อ่ะ
ใส่ลาเจ้า
ลูกชายหล่าข่อยอยู่ไส ลูกข่อย ข่อยเฮ็ดแต่เพื่อ ข่อยเฮ็ดเพื่อแต่ลูกสาวหล่าข่อย กรี้ โอ้ย หนู หนูตอแหล จ้ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัด ข้าวผัดแหนมค่ะ ข้าวผัดแหนมของป้ากะปีเป็นไดค่ะ อุ้ย อายขึ้นทวนทวนค่ะ ค่ะ นี่สองจานค่ะ ให้ลุงกับคุณยายสมจิตเนาะค่ะ โอ้ ค่ะ อายขึ้นทวนทวนค่ะ